ฟนๆให้หายคิดถึงกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างอ๋อขอบคุณครับ หล่อมากน่ารักมากมาหากัน ไม่ได้เจอตั้งหลายวันคิดถึงกันไหมครับ คิดถึงเหมือนกัน อ้าว ทำไมอ่ะ มันคิดถึงคิดถึงจริงๆอะเนี่ย
นี่เลยเอาเป็นการทักทายด้วยความคิดถึงนะคะ ใจฟูกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่คำถามเลยแล้วกันนะคะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ครับผม
เห็นคุณฟอสไปทำงานที่ต่างประเทศไม่หยุดเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็เหนื่อยแต่ว่าสนุกดีครับผมใช่ก็ไปมา10
อืม
วันตอนแรกไปมาเลเซียก่อนแล้วก็บินจากมาเลเซียไปญี่ปุ่นเลยใช่
ไปมา 10 วัน อืมก็ตอนนี้จะเป็นการเดินทางที่แบบอาจจะบ่อยหน่อยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับผม
ให้คุณฟอสช่วยเล่าความประทับใจจาก GMM TV Happy Weekend ที่ญี่ปุ่นให้แฟนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าก็มันเป็นรายการเป็นเรียลลิตี้นะครับเป็นทำอาหารก็เดี๋ยวน่าจะมีถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบ6 EP นะครับผมก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยแต่ว่าบรรยากาศก็สนุกมากเอาจริง
อืม
บรรยากาศของรายการเนี้ยมันเหมือนแบบ feel safe house เลยแต่ว่ามันก็ทำให้ผมแบบหัวเราะอะไรอะลูก
อืม
ฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะ
อะไรนะ
Happy Weekend อ๋อคอนเสิร์ต นั่นมัน Fully Book ฮ่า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  โอ้ย เบอร์ ครับผมก็ Happy Weekend ก็สนุกมากครับผมเพราะว่าเราได้แบบเจอพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยเอาจริงแบบ
อืม
ทำงานเสร็จก็ยังแบบไปนั่งเมาส์มอยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่จนถึงดึก
ก็คือเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเหมือน safe house เลยแบบสนุกมากอะไรครับทำให้แบบคิดถึงบรรยากาศเก่า
อืม ค่ะกลับมาที่ผลงานในไทยเราบ้างนะคะสำหรับปีนี้คุณฟอสมีโอกาสได้เป็นหนึ่งใน Ranger ของรายการ School Ranger 2024 ด้วยเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะแล้วก็ช่วยเล่าบรรยากาศในการถ่ายทำให้กับแฟนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ๆบรรยากาศเหรอครับมันเหมือนแบบ feel แบบเราจับปูใส่กระด้งอ่ะ เออจริงๆนะเพราะคนมันเยอะมากเลยครับแบบไปถ่ายกันทีแบบ10 คนก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับใช่ผมก็ไม่เคยแบบได้ลองบทบาทเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรฝึกหัดละกันก็สนุกดีแล้วก็ยังมีอะไรที่แบบว่าต้องเรียนรู้อีกเยอะใช่แต่ว่าฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับผมคอนเทนต์สร้างได้ด้วยผมเองนะฮะ
อืม ค่ะเรียก อืม โอ้โห ต้องรีบไปแอบติดตามกันแล้วนะคะไหนๆเราก็มีโอกาสได้คุยกับคุณฟอสแล้วนะคะ ถ้าจะไม่พูดถึงผลงานที่ผ่านมาไม่ได้เลยค่ะ คุณฟอสชอบตัวละครตัวไหนแล้วก็จากเรื่องอะไรมากที่สุดเพราะอะไรคะ
หมายถึงว่าไอ้ที่ผมเคยเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้า
บทบาทไหน
อืม
ในเรื่องไหน
ถ้าชอบที่สุดก็ไม่มีจริงๆนะเพราะว่าเราก็ชอบทุกบทที่แบบเราได้เล่นแหละเพราะว่าแต่ละตัวละครก็เหมือนแบบพอเราได้ไปเป็นเขาอยู่ช่วงหนึ่งมันก็เหมือนทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมันก็ซึมๆมาครับผมแต่ว่าถ้าชอบที่สุดนะตอนนี้ก็เพิ่งผ่านไปก็เป็นท็อปเนี่ยแหละในโอลิเฟ
ชอบทุก อื ม อืม นะคะอ่ะแล้วบทบาทไหนนะคะที่อยากเล่นบ้างคะแล้วก็อยากจะลองรับบทบาทนี้
บทบาทที่อยากลองเล่นอะไรครับ เล่นเป็นตำรวจ จับใครอะครับ
เป็นผู้ร้ายได้ไหมคะถ้าอย่างนั้น
จับโจรหรือจับบุ๊ก บุ๊กเป็นโจรดีไหม แบบหยุดอย่างนี้เหรอฮะ <laughs> บทที่อยากเล่นเหรอครับเอาจริงก็มีอยู่สองบทที่อยากเล่นคือผมอะไรอะขำอะไรอีกอะ อยากเล่นเป็นแฝดอยากเล่นเป็นแฝด
เป็นฝาแฝดแบบ twin เลยร่างหนึ่งร่างสอง
ใช่ครับแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งที่อยากเล่นก็คืออยากเล่นเป็นแบบเป็นเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากแบบอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากแบบเป็นคุณชายอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราเล่นเป็นแบบว่าลูกเจ้าของมหาลัยมาแล้วรวยมากถูกไหม
อืมเป็น
เล่นเป็นท็อปก็เป็นอสังหาหนุ่มไฟแรง ฮะ
เจ้าของโรงแรม
เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ อ๋อเหรอ อ๋อเรื่องนั้นเราฐานะปานกลาง ลืมใช่ใช่อยากเล่นเป็นเจ้าชายอะไรอย่างงี้
ค่ะ ยังไงก็ลองติดตามกันได้ว่าบทบาทต่อไปของคุณฟอสจะเป็นบทบาทอะไรนะคะ
อ่า ครับผม
อ่ะและนี่เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะคะเนี่ยค่ะเห็นคุณฟอสนะคะแบบเขาเรียกว่ามีการแบบออกไปพบเจอแฟนคลับหรือว่าเล่นละครถ่ายมากมายเลยสเปร
ครับผม
ย์ฉีดผมก็เจอฝุ่นละอองก็เจอมลภาวะต่างๆก็เจอมีวิธีการดูแลเส้นผมอย่างไรให้ดูสุขภาพดีแบบนี้บ้างคะ
ครับผมก็จริงก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานทุกวันนะครับผมซึ่งผมของเราเนี่ยพอผมทำงานทุกวันอย่างเงี้ยก็เจอทั้งอย่างที่พี่บอกแหละก็มีพวกสเปรย์ไหนจะแบบว่า
ใช่ค่ะ
ละอองข้างนอกอีกผมก็ต้องสระผมนะครับส่วนใหญ่สูตรที่ผมใช้เนี่ยอันนี้คือใช้เองนะ
นี่เลยผู้ใช้งานจริงเลยนะคะ
ก็จะเป็น ใช้งานจริงเพราะว่าผมเนี่ยเจอหลายอย่างก็ต้องทั้งสระผมที่แบบว่าลดเรียกว่าอะไรลดผมขาดหลุดร่วงแล้วก็ต้องบำรุงให้ผมเนี่ยมันไม่ชี้ฟูเพราะว่าผมมันหนีบผมเกือบทุกวันเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ผมโดนความร้อนนะคะทำให้ผมแห้งเสียด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็นี่เลยฮะ
นี่เลยกับ Pantene Hair Fall Control นะคะ
ใช่ครับเอาจริงทุกตัวตรงเนี้ยคือผมมาใช้หมดเลยนะ
อื
แต่ของผมจะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรเก่าแต่เนี้ยตัวใหม่เดี๋ยวขอลูกค้าไว้แล้วให้ผมด้วยนะครับ
ม <laughs> ได้เลยนะคะนี่เลย
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเดี๋ยวผมถ่ายห้องน้ำผมให้ดูว่าผมใช้จริง ตึบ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 
นี่เลยนะคะกับ Pantene นะคะก็มีทั้งแชมพูค่ะสูตรนี้ก็คือ Hair Fall Control จะช่วยลดอาการผมขาดหลุดร่วงด้วยส่วนผสมพิเศษก็คือโปรวิตามินและ Light Oil Essence จากญี่ปุ่นนะคะลดการขาดหลุดร่วงไม่พอทำให้ผิวสุขภาพดีด้วยและอย่าลืมใช้นะคะ Hair Fall Control Intensive Hair Mask ด้วยล่ะทำให้ผมชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงจากต้นต่อได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาจริงเมื่อก่อนนะไม่รู้นะว่ามันจะมีเหมือนขั้นกว่าของตัวบำรุงด้วยนะซึ่งไอตัวเนี้ยตอนนั้นที่ถามเขาคือเหมือนใช้แบบว่าอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2อาทิตย์ครั้งและเป็น
อืม
step สุดท้ายของการบำรุงเลยครับใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็กลิ่นที่หอมมากด้วยนะคะฟื้นฟูผมเสียให้ดูผมสุขภาพดีเหมือนคุณฟอร์ดได้เลยนะคะ
ใช่ฮะ